สวัสดีค่ะวันนี้พบกับฟิล์มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปคาสิโน แต่เหมือนคาสิโนเขาจะไม่ให้ถ่ายหรือถ่ายได้ไม่รู้ แต่นิกกี้ไม่อยากให้ถ่ายเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแบบของตกแต่ง Christmas เพราะว่าที่เนี่ยเขาเริ่มแบบตกแต่ง Christmas กันแล้วกำลัง หยุดรถเติมน้ำมันอยู่แล้วดูหน้านิกกี้ อันนี้ก็คืออยู่ข้างนอกกันนะคะ วันนี้พรุ่งนี้นิกกี้ไม่ได้ไปทำงาน เลยออกมากลางคืนได้เติมน้ำมันกันอยู่ค่ะ นิกกี้หายไปไหนไม่รู้ ว่าเมื่อเย็นน่ะนิกกี้มันไปซื้อไฟมา บ้านเราไม่มีต้น Christmas ค่ะ แต่บ้านเรามีไฟ <laughs> ก็ได้อยู่เดี๋ยวรอปีหน้า ปีหน้าต้องซื้อต้น Christmas แล้ว นี่เรากำลังไปคาสิโนกันนะคะ เฮ้ย นิกกี้ <laughs> How much was too much? <gasps> วันนี้เราไปคาสิโนกันค่ะ แต่ไม่สามารถถ่ายข้างในได้ เพราะว่าไม่อยากไปรบกวนเขาเนาะดู กี่บาท กี่บาทเนี่ย จะน่า100ปะนิกกี้กดมา240วันนี้เราจะไปคาสิโนกันค่ะ แต่เราไม่น่าใช้หมด
You can.
มีเริ่มตกแต่งอะไรเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้มากมายนะคะ ประมาณอีก2 นาทีนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นประมาณ5นะจ๊ะ คือเย็นเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
And
แต่ คือ
Christmas tree, they have three.
เฮ้ย เขามี Christmas tree ด้วย ตั้ง3ต้น <laughs> ตอนนี้ถึงแล้วกำลังหาที่จอดรถกันอยู่ค่ะ เราก็ถึงแล้วนะคะ แต่คือว่าเราจะไม่ถ่ายข้างใน ไปขึ้นรูปให้ละกันเนาะ เพราะว่ามันถ่ายไม่ได้ ไปค่ะ เจอกันค่ะ ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> เล่นไม่นานแป๊บเดียวก็กลับแล้วมาหาสายไฟนะคะ เพราะว่าเราซื้อไฟไปแล้วแต่ยังไม่ได้ติดแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เฮ้ย น่ารักอยากได้ <laughs> น่ารักมากดู น่ารักมาก น่ารักมากเลยดูสิ <laughs> ตังอยู่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันเลย นี่ก็เป็นเดอะมอลล์นะคะ ไม่ใช่เดอะมอลล์คล้ายๆมอลล์นี่แหละก็ได้สั่งอาหารจีนนะคะ แล้วก็นิกกี้ก็สั่งไอ้อะไรนะ ชานม หรือไม่ใช่ชานมไม่แน่ใจ แล้วก็ขนมนะคะ เดี๋ยวไปกินกันที่บ้าน วันนี้คือแบบกินจัดหนักจัดเต็มมาก กินอีกแล้วกำลังรอนิกกี้อยู่ที่รถนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ สั่งร้านนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นร้านซูชินะคะ เราก็มากินบ่อยๆอยู่แหละ แล้วนะคะ น้ำฮันนี่ ดูปั่น
Maybe I buy first.
โอเค นิกกี้กำลังกินทาโกยากิ เราสั่งอะไรนะ ครีมชีส แล้วก็ ช็อกโกแลต something
Mm, cream, cream.
ฟิล์มก็ได้ช็อกโกแลตมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> กำลังขับ <laughs> หัวสั่นเลย ปึ๊บ แล้วของนิกกี้ก็เป็นครีมชีสนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปรับอาหารจีนค่ะ เพราะเราสั่งไว้ไปกินที่บ้านกันเนาะ กลิ่นหอมมากเลย มันมองไม่เห็นอะ อาหารจีนกันนะคะ ร้านอยู่ข้างหน้าเลย ระหว่างรอเราก็มากินทาโกยากิกันค่ะ <laughs> สั่งร้านนี้เลย เขาบอกรอ 30 นาที เห็นไหม ก็เป็นน้ำฮันนี่ดูนะคะ ที่เราชอบสั่งกันประจำอร่อยมาก มันเหมือนแบบเป็นฮันนี่ดูปั่นนะแล้วก็มี เขาเรียกนะ ไข่มุกอร่อยจริงๆ ระหว่างรอค่ะ กับข้าวยังไม่ทันมา จะหมดก่อนไหมเนี่ย สายไฟมาแล้วกลับไปเราจะไปติดไฟที่บ้านกันค่ะสำหรับ Christmas บ้านเราไม่มีต้น Christmas นะคะ เพราะว่านิกกี้มันบอกว่า วัน Christmas เราไม่ได้ฉลองที่บ้านเราก็เลยไม่ได้ซื้อเราไปฉลองกับหลานที่เกาะ เดี๋ยวมันก็สรรหาซื้อไฟมาให้เนาะ <laughs> แต่ต้น Christmas ไม่มี ปีหน้าอาจจะมีค่ะ เพราะอยากได้ต้น Christmas ดู นี่เขาเริ่มตกแต่ง Christmas กันแล้วนะคะ หลังนี้ <laughs> ก็ถึงทางเข้าบ้านก็มีบางบ้านเขาตกแต่งไฟ Christmas ต่างๆ นี่เขาตกแต่งไฟกันด้วย อุ๊ยอุ๊ย
You see, it's like no color.
เดี๋ยวของเราก็จะมีแล้วกำลังเดินเข้าไปอพาร์ตเมนต์เราอยู่นี่ก็คือลิฟต์นะจ๊ะ อร่อยไหมนิกกี้ นิกกี้กินอะไร อันนี้ก็คือของนิกกี้ อันนี้ก็คือของฟิล์ม อันนี้ก็คือฮันนี่ดู และนี่ก็คือนิกกี้กำลังกินฮันนี่ดูอยู่ เดินไปที่ห้องกันอยู่ ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินกัน สั่งอาหารจีนมาเราต้องจัดค่ะเพราะหิวมาก เราอุ้ยรกมากดูข้างหลัง ตอนนี้ช่างนิกกี้กำลังต่อไฟอยู่นะคะ เราจะไม่โชว์มากเพราะว่า <laughs> รก นี่นิกกี้เขาไปซื้อไฟมา ดู เรามาติดตามกันเลยค่ะว่ามันจะสำเร็จไหม <laughs> ดูข้างนอกค่ะ ข้างนอกเขามีแบบ มีต้น Christmas ด้วย แต่เราไม่มีนะจ๊ะ อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืน
Oh my god.
คือเกิดเหตุการณ์ <laughs> คือสายมันสั้นนิกกี้ is too short is my <laughs> แล้วอันนี้ก็คือไฟของเรานะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาลองปิดไฟกันค่ะ เฮ้ย <laughs> ดูความ แบบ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  นี่เราได้ติดสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างล่างกันว่ามันเป็นยังไง อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ว่ะ อะไรนิกกี้ นิกกี้เขาไม่อยากเห็นหน้าเขา ร้อนควันขึ้น มีแครอท มีบรอกโคลี แล้วก็มีอะไรนะ เยอะอุ๊ย มีกุ้งด้วย น่ากินมากเขาบอก ร้อนๆเลยค่ะ
Okay.
เดินเล่นถนนอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเฮ้ยเราดูบ้านหลังนี้เขาตกแต่ง ตอนนี้เย็นมาก เย็นมากค่ะ แล้วดูจมูก มี Christmas โอ้ยอยากมีต้น Christmas บ้าง แล้วดูบ้านหลังนี้ค่ะ อลังการ น่ารักมาก หลังนี้ เดี๋ยวซูมมาดู เฮ้ยไม่ใช่มีมินเนี่ยน เดินกลับแล้วนะคะ เพราะว่ามันเย็นมาก นิกกี้เดินอยู่นู้นเป็นของนิกกี้ใช่ไหมคะที่ติดไฟตรงนั้นอยู่ แล้วเพื่อนๆเขาก็จะมีต้น Christmas กันนะคะ แต่เราไม่มีต้น Christmas เรามีแต่ไฟ ตอนนี้ก็เพิ่งเดินมาถึงหน้าได้ทำการล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีว่าตอนนี้ก็คือว่ากำลังเตรียมตัวจะไปนอน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอน คลิปหน้านี่คืออาจจะหิมะตกเพราะว่า วันนี้นิกกี้บอกว่าหิมะจะตกตอนกลางคืน เดี๋ยวถ้าเกิดมันตกวันนี้นะ แล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่าจะไปเดินป่าเนาะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูค่ะว่าไปเดินป่าตอนหิมะตกหรือว่าวิวจะสวยขนาดไหน แต่ถ้าที่ไปจะน่าไปที่เดิมเลยเนาะ ยังไงก็เจอกันนะคะ บ๊ายบาย